สวัสดีครับวันนี้เรามาดู ไอ้สีขาวของเรานะ สวัสดีจับ สวัสดี ยาวคัก ตอนท้องนี่อ้วนๆไง นี่นะฮะเป็น ตัวเมีย ตัวเมียด้วย นี่เป็น แม่เขานะ ยาวดีครับยาวดีนมก็ดี เอาไปเฮียนี่มันยายโซเลี้ยงอ้วนเนาะมันยายโซนี่ สวัสดีสวัสดี นี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้นะ จะไปผสมพันธุ์กับ พ่อใหญ่ๆของผมนะ พายุนะครับ บัวพายุกับบัวสิงหา
บัวขาว
พูดถึงซื้อไว้ประมาณ ไม่ใช่จะ 7-8 เดือนแล้วว่าไม่เคยพามาบ้านสักที ตัวผู้สองตัวนั้นอ่ะ
บัวขาว
เอาไปอยู่บ้านนะเอาไป ฉีดนั่นฉีดนี่นะครับจะได้ไม่มีแมลงวันตอม รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง สิ้นเดือนครับสิ้นเดือน เอาไปพัฒนานะครับให้ควาย ใหญ่ ตอนนี้แถวหมู่บ้านหนองบัวนะฮะเขาลือกัน ว่าควายใหญ่จะมาแล้วตัวผู้นะเอาไปผ่าเรา ควายที่เป็นเพศเมียตัว ที่เตี้ยแถวบ้านนะครับมี ตัวผู้ใหญ่มาก็จะทำให้ลูกสูงขึ้นเหมือนฝรั่งนะครับ เขาพ่อสูงมา ผ่าอีสาน ก็จะได้ลูกที่สูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ควายใหญ่ก็จะคืนสู่อีสาน บ้านหนองบัว จ้าเบิ้งหน่อยจ้าเบิ้ง
อย่าง
จ้าตัวจับเบิ้งนี่
บอกว่าจะถ่ายรูป
เดี๋ยวไปดู
อารัม คุยอย่างคุยไม้หมายเลข3
อันนี้เขาจะซื้อไปเวียดนามแม่นไหมครับตัวนี้ เขาจะซื้อไปเวียดนาม ไปเวียดนามก็เป็นเนื้อครับ ไปเวียดนามก็เป็นเนื้อ
เขาก็มักเลี้ยงกัน
อ่านไว้ครับอ่านไว้ ไม่อาจจะไม่สูงเท่าไหร่นะแต่ว่า เห็นครั้งแรกก็ถูกชะตานะ แม่ก็ชอบนะ ไปอยู่น้ำบัวตูมบัวตองบัวลอยเด้อ อยู่น้ำกันเด้อ
เดี๋ยวนัดมีมาว่าครับ นัดมาเขาสื่อว่าขายเพราะว่าเขาส่งเป็นเขา ขายไข่ค่ะ ก็มันเลี้ยงมันเดียวลูกเรามันบอกมันจะออกแล้วนะเป็น
ไปหอดเพิ่นว่า
มาขายบ่ได้มาขายดีเลย ไหนเขาสื่อคนไหนเขาสื่อ
อันนี้เอาไปว่าอีก 2-3 เดือนสิออกกันวะ
เราไปไกลอะไรแล้วซื้อเอง
บทวาสนาจะได้อยู่ด้วยกันนะ
ออกมา
ตอนนี้เพิ่งอายุได้3 วันนะครับตอนที่บวชอยู่เขาก็โทรบอกพระ ควายเจ้าออกลูกแล้ว เขาบอกว่าขอซื้อคืนได้ไหมครับเขาบอก ให้กำไร 5,000 ประมาณเสียน ก็เลยว่าโอ้ไม่ได้นะครับซื้อมาไปเลี้ยงไว้ยัง ให้แม่อยู่บ้านให้ดูแลควายไปนะ <laughs> พวกตระกูลบัวล็อตแรกเนี่ย ตอนนี้มีลูกควายทั้งหมด4 ตัว ตัวเมียหมดเลย ลูกวัวก็ตัวเมียนะครับบัวแดง ตัวเมียหมดเลย ตอนนี้ควายอยู่บ้านเนี่ยวัวก็ไม่เคยอยู่บ้านนะครับ ควายตอนนี้ก็ไปผสมพันธุ์ กับพ่อที่ใหญ่นะเราจะพัฒนาควายไปด้วยกันนะ
นะฮะ
สีขาว
คือหมูคือหมู
ก็คือแลนเหรียญกับบัวตูมบัวไอ้บัว บัวลอยไม่บัวลอย บัวยังนะ
บัวตอง
บัวตองบัวคำบัวแก้วแล้วก็บัวขาวอ่ะ
บัวคำบัวแก้ว
จะไปเป็นครอบครัวช้างด้วยกันนะ
มันเป็นตะแพงดีนะ
เนาะไม่มีกะเลยนะ
เออ
จมูกก็ไม่มีกะเลยนะ
ขาวจั่วเลย
น่ารักไหมได้ ตอนนี้ยังไม่กล้าเข้าใกล้แม่เขานะครับ ก็ไม่รู้ว่าแม่เขา นิสัยเป็นยังไงนะ ตื่นเต้นมากครับ รู้สึกดีใจนะ อีหลาอีหลาคำแพง อยู่น้ำกันเนาะเดี๋ยวจะเลี้ยงให้อ้วนๆแล้ว มีคอกมีอะไรให้อยู่
เลี้ยงไงเขาเลี้ยงอ้วน
ให้หญ้าให้กิน
ให้กินน้ำมันพืช
ให้กินน้ำมันพืช ตัวนี้มาเห็นก็ชอบเลยนะตรวจดูก็ ระบบสืบพันธุ์ไม่เป็นหมันนะ เห็นเขาว่าน่าจะ หมอมาตรวจดูก็ว่ามันเหมือนจะท้องนะได้ ยังไม่ถึงเดือนนะหมอว่างั้นนะ
จะผสมพันธุ์ยัง
รอลูกออกมาเอาไปผสมกับพ่อใหญ่ๆครับ คือสมมุติว่านี่165ใช่ไหม มีพี่กันที่อยู่บริเวณนี้ตอนนี้นะ ที่เขามีพ่อพันธุ์ที่สูงประมาณ
170
180เลยล่ะ
ฮะ
ถ้าตีไปอ่ะ
คุ้ยเลยนะ
ไม่ใช่พูดถึงอ่ะ พูดถึงเปรียบเป็นคนนะ อ๋อเอาพูดง่ายว่า อาควายตัวผู้ก็ตัวเฉลี่ยบ้านๆเราก็ตัวประมาณนี้ใช่ไหม ใช่ไหม
เออว่านี่แหละ
แต่ว่า
120 130
ตัวนั้นก็ประมาณ100เกือบ160อะครับ ตัวผู้นะใหญ่มาก
ฮะ
ใหญ่
ไง ว่าบัวบานเซิงเลย
กันไป บัวบานมีแค่ตัวเดียวครับ
180
อู้ตัวนี้ก็ใหญ่วะ อู้ใหญ่กันหรอวะ นี่ก็เป็นควายชาวบ้านนะรุ่นใหญ่เหรอวะ
แต่มันบ่อ้วนนี่
ตัวผู้หรือเปล่า
เออตัวผู้ แถวนี้ก็ยังเลี้ยงควายอยู่เด้
มันขึ้นวะตัวนั้นนะเฮ้ยเป็นไง
คือหุ่นเลย
ตอนนั้นตัวผู้อะ สูงดีนะนี่ แต่ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะ
ไปน้ำเขาเหรอ ไปพอกันแล้วเดี๋ยว พอกันไปน้ำกันแล้ว
ขึ้นว่านะคน
ตกใจฮะ
จับได้ไม่เป็นไร
บ่
ดูครับ เดือ
คือง่วงเหรอ
คนละไซส์เลย
มันคือง่วงเหรอวะ ถ้าวัวผสมควายได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ขนาดเสือกับผสมสิงโตออกมาเป็นไลเกอร์
ตัวนี้ประมาณ140นะ ใส่พ่อ160ไป ลูกออกมาก็จะได้ประมาณ 140กว่า150ประมาณนี้แหละ
แล้วก็เก้า
อันนี้ที่จินตนาการไว้นะ
โอ้ 10 โมงครึ่งเลย10 โมง 10 โมง 30
<laughs> ไหนบัวขาวอยู่ไหนอะ บัวขาวอยู่ข้างหลังอะ อย่าซนเด้ออย่าซนเด้อ ที่ปกติแล้วเป็นควายที่ นิสัยดุนะครับ เป็นนี่นะ บัวขาว กาแล้วพ่อ ยี่หลา ยี่หลาคำเพง อยู่กับพี่บัวบอ นี่คือตัวหน่อยแต่ว่า ยโสก็เสียมังเนาะยโสอ่ะ ยาวใหญ่ดิ แม่ก็น่าจะอายุเยอะแล้ว ประมาณสัก มีลูกประมาณสัก 1 2 3 4 ตัว ในอนาคตแม่เขาถ้าเป็นสัตว์อีกรอบหนึ่งก็น่าจะได้ผสมพันธุ์กับ พ่อตัวใหญ่นะ ดูไว้นะ พัฒนาจากพื้นบ้านไปนะครับ บัวขาวบัวขาว ไปอยู่เป็นตระกูลบัวนะ อยู่ด้วยกันประมาณเป็น 20-30 ปีอะ ดูไปแล้วน่ะ กว่าจะเสียชีวิตอะ ดมเบิ้ง เดี๋ยวสิเอาพีพายุ บัวพายุมา รอๆ มาให้เป็นพ่อพันธุ์นะจ๊ะ พี่พายุพี่สิงหา ไปก็ยังไม่เคยไปดูน้องเขาเลยนะ ผ่านมา 6-7 เดือนแล้วอยู่กับเขาน่ะ ซื้อเขาไว้แล้วก็ฝากเขาเลี้ยงนะ เขาจะเอามาส่ง หน้าฝนรถติดก็เลยยาวมาแล้ว ถ้าเห็นบัวพายุกับบัวสิงหานี่คือ โอ้โห อลังการมากเลยครับ อันนี้เอียง ควายพันธุ์ อะไรนี่ โอ้ มูล่า มูล่า ลืมไป เฮ้ย เฮ้ย ครับก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่นะ น่าจะประมาณสิ้นเดือนนะ จะได้ไปส่ง ให้ที่ หมู่บ้านช้างนะ ตาหักแท้สะออน เดี๋ยววนไปดูอีกรอบนึงอะ นอนละ <laughs> กิ่งเกี้ยงมุนลุนเนี่ย เพิ่งอายุได้3 วันนะเกี้ยงมุนลุนเนี่ย อีหลา อีหลาคำแพง อีหลา อีหลาคำแพง ก่อนค่ำ ก่อนขี่ไง เดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อย อืม ขี้ดื้อ สวัสดีครับ